กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ FC วันนี้ก็เป็นคลิปที่2นะครับ เรียกว่าคลิปที่2ของปีใหม่นะ2568นะคลิปที่แล้วก็ลงไปก็ FC ให้ความสนใจกันล้นหลามนะฮะแต่ไม่มีองค์ไหนผิดเลยนะครับผม มาถามราคากันก็เข้าใจนะก็ลงกันไปเรียกว่าตามธรรมเนียมนะให้มีคลิปชมกันนะฮะช่องจะได้ไม่เหงา นะฮะ FC ช่วงปีใหม่ก็ต้องใช้เงินกันเยอะแล้วนะฮะ FC ใช้เงินกันเยอะอยู่แล้วนะครับเข้าใจกันนะครับอันนี้ก็เริ่มมาหลังปีใหม่มาได้ 4-5 วันแล้วนะครับประมาณ4วันวันนี้วันที่4นะครับก็ถือว่าเป็นยังช่วงหยุดยาวอยู่นะ ฮะหยุดบางที่นี่หยุดกันตั้งแต่วันศุกร์นู้นนะก่อนปีใหม่จนยาวถึง วันที่4ที่5นะเสาร์อาทิตย์นะฮะหยุดกัน9วัน10วันเลยนะบางท่านอาจจะอยู่ในช่วงเดินทางกลับนะแต่ท่านใดที่ อยู่บ้านนะพักผ่อนอยู่บ้านแล้วก็มาชมคลิปของเรานะครับผมใครที่อยากชมคลิปตลาดพระก็ย้อนดูคลิปเก่าก่อน <laughs> ช่วงนี้ก็ เน้นแบบมีแต่พระมารีวิวนะครับ FC นะฮะวันนี้ก็มาหลายองค์หน่อยนะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 8 องค์ของใหม่ล้วนเลยนี่ก็ยังถือว่าของใหม่อยู่นะลงไปคลิปที่แล้วนะสำหรับพิมพ์กีตา บางคลานกุวัดขวางนะพูดได้เต็มปากเลยว่า ผิวเนี้ยนะผิวเนี้ยเป็นผิวกรุวัดขวางนะแต่พิมพ์ก็เป็นพิมพ์สามชายบางคลาน นะฮะสามชายพิมพ์กีตาสามชายแบบสร้อยสังวาลนะครับมีนะฮะก็มีโอกาส เรียกว่าเป็นไปได้สูงเลยนะฮะเป็นมีโอกาสเป็นไปได้ 100% นะสำหรับพระบางคลานลงกุวัดขวางนะครับตามตำราตาม คำบอกเล่าก็มีอยู่แล้วนะแต่พบน้อยนะครับผมอันนี้เป็นพิมพ์กีตาสามชายนะสามชายสร้อยสังวาลนะครับผม นี่นะ นี่ใต้ฐานนะครับเรียกว่าจุดจ่ายตังทั้งองค์นะครับจุดจ่ายตังทั้งองค์นะมาถามกันเยอะนะองค์นี้นะครับเรียกว่าอันดับหนึ่งเลยนะ ที่ลงไป3องค์นะก็ชมกันไปเพลินๆนะครับ FC นะ เรียกว่าถูกใจ องค์ไหน ไหวที่ราคาที่เท่าไหร่ก็ทักทายต่อรองกันได้หมดนะครับต่อรองกันได้หมดนะ ทุกราคาทุกองค์นะครับผม สวยเดิมๆนะผิวกุ ผิวเรียกว่าอมเขียวอมเทาอมดำนะฮะ อมดำนะเนี่ยดูกระแสโลหะนะครับผม นี่ฮะผิวที่เปิดนะแห้งเก่าสนิมแบบ น่ารักนะครับ FC นะ นี่ ใต้ฐานนะครับ คาบเบาคาบกุยังเดิมๆนะครับสำหรับพิมพ์ขี้ตา บางคาน กรุวัดขวางองค์นี้นะครับนี่ฮะ ก็เปิดกันที่ 9,000 บาทแล้วกันนะคลิปที่แล้วเปิด 10,000 นะคลิปนี้ขออนุญาตเปิด 9,000 บาทนะเพราะพระหายากนะพระฟอร์มนี้ผมบอกได้เลยนะเปิด 9,000 บาทนะครับ มาถึงของที่ ใหม่ นะก็ได้จากมหกรรมงานประกวดที่วัดพิกุลทองนะฮะทั้งหมดเลยนะครับผมก็โอ้โหแผงพระเยอะมากนะเรียกว่าเป็นพันนะครับแผงพระเยอะมากนะมามากหน้าหลายตาเลยนะถึงขนาดเป็นเรียกว่ายังคาบเกี่ยวกับช่วง ปีใหม่อยู่นะครับยังคาบเกี่ยวกับช่วงปีใหม่อยู่นะแผงชาวบ้านแผงหน้าแปลกๆใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็นเยอะมากนะครับผม พระเรียกว่าโอ้โหเยอะจริงๆนะแผงพระชาวบ้านต่างๆนะที่ออกมากันนะ ถึงภาคกลางในสิงห์บุรีนี่ก็โอ้โหคนเล่นพระเยอะอยู่แล้วนะครับผม เริ่มจากที่องค์แรกกันเลยนะครับรายการแรก ของใหม่นะอันนี้เป็นหนุมานไม้แกะ นะครับหนุมานไม้แกะนี่ก็ต้องตี นู่นนะถ้าตีของแพงๆอะไรก็ หลวงพ่อสุนอะไรไปอย่างเงี้ยฮะ นะเนี่ยศิลปะอย่างเงี้ยศิลปะหลวงพ่อสุนเลยนะครับผม วัดอะไรผมก็ลืมไปแล้วนะ หลวงพ่อสุนวัดสารกุลนะครับผม นี่นะ หนุมานนะนี่มีปิดทองด้วยนะมีเก่าตามซอกนี่เห็นแบบ ความเก่านะแล้วก็มีจานด้วยด้านหลังนี่นะ มีจานด้วยนะครับ นี่นะมีจานนะครับ FC นะ หลวงพ่อสุนเป็นไม้แกะนะ เอาเท่าไหร่ดีนะครับองค์นี้ก็ ขออนุญาตเปิดที่ 5,000 บาทแล้วกันนะ ไม้แกะนะครับหนุมานหลวงพ่อสุนนะครับผมนะ เขาก็มีหลายยุคหลายศิลปะก็หลายช่างอะไรก็ดูกันเอานะครับ FC นะฮะซื้อกันง่ายขายกันจบเลยนะราคานี้นะครับผม ขออนุญาตนะครับเปิดที่ 5,000 บาทนะครับ ขอรูปขออะไรกันได้นะครับผม นี่นะ ซื้อกันง่ายขายกันจบนะครับราคานี้นะครับดูชอบซื้อใช่เลยนะครับ FC ชอบซื้อใช่ใจจบเลยนะครับ น่ารักนะครับแกะได้น่ารักมากนะครับเปิด 5,000 บาทนะครับ อีกองค์นะครับโอ้โหนี่แบ่งอาจารย์พี่มหาโตมานะฮะเป็น เรียกว่าพระยอดธง เปียกทองเขาบอกว่าเปียกทองนะ นี่ โอ้โหอลามตาเลยนะฮะชอบมากนะอยู่ในเลี่ยมเก่านะอย่างนี้คือว่าเลี่ยมมีอายุนะ กรอบเริ่มแบบ ฝ้าเริ่มลานแล้วนะครับผมเนี่ยแล้วดูนี่ดู FC ดูสนิม นะฮะดูสนิมธรรมชาติซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นง่ายนะต้องใช้เวลาเนี่ยดูนะดูสนิมนะฮะ ดูสนิมตามองค์พระนะ สนิมขุมนะ ตามองค์พระนี่นะฮะ นี่ นี่นะฮะ นี่นะฮะ นี่ นี่ฮะ สนิมแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับผม นี่นะ นี่ เป็นไงฮะ FC นะพระเรียกว่าพระยอดธงนะพระยอดธงก็ต้องเหนือตีลงจังหวัดอยุธยาเนี่ยดูสนิมต่างๆนะ พระสวยคมพระแท้อยู่แล้วนะ แล้วก็เก่าด้วยนะนี่ฮะ ปลายฐานก็ไม่แน่ใจนะกลัวอาจจะเป็นดินไทยอะไรเงี้ยไม่แน่ใจนะ FC นะครับเนี่ย นะ นี่ นี่ นะเปียกทอง เจ้าของบอกว่าเปียกทองพี่มหาบอกเปียกทองนะ น่ารักน่ารักมากนะพระองค์นี้นะครับ รู้ที่มีทางดูชอบซื้อใช่จ่ายจบนะ FC นะขออนุญาตเปิดที่ 6,000 บาทแล้วกันนะ 6,000 บาทนะครับพระยอดธงองค์นี้นะครับ 6,000 บาทนะฮะ มาถึงองค์นี้นะ เจ้าของบอกเป็นหลวงพ่อโตออกวัดสตือนะ ปีก่อน 2500 นะ เขาก็เล่นหากันแต่เราก็ไม่รู้ว่าเล่นหากันเท่าไหร่นะ นี่นะพระแท้ดูง่าย ผิวหิ้งเก่าเก็บเลยนะครับผิวหิ้งเก่าเก็บมากๆนะแท้ดูง่ายผิวหิ้งเก่าเก็บ นะครับนี่ นะ สมเด็จนะข้างหน้าเขียนว่าสมเด็จนะฮะนี่ฮะ นี่นะฮะ แบบนี้ก็แท้ตาเปล่านะครับผมเนี่ย ใต้ฐานน่าจะมีกิ่งด้วยนะ ผมเพิ่งจะลองเขย่านะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เขาเล่นหากันเท่าไหร่นะเก่านะ ของดีมีพุทธคุณ นะครับผม อันนี้ขออนุญาตเปิดที่ เอาตาม ต้นทุนมาแล้วกันนะเอาเปิด 3,000 นะครับผม นะ พระหลวงสมเด็จพระจารย์โตนะครับบอกว่าออกวัดสตือนะครับเปิด 3,000 แล้วกันนะครับ FC นะฮะ นี่ หลังจากนั้นมาดูหล่อโบราณเหมือนกันนะซึ่ง ไม่รู้ที่นะครับนะฮะแต่เจ้าของบอกว่าเป็นหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคร่นะผมดูยังไงก็ใช้ตาเปล่านะเป็นพระที่ ใช้ตาเปล่ามากๆนะหาโลหะอะไรต่างๆเนี่ย นะพิมพ์ทรง มีเอกลักษณ์นะครับเนี่ย หล่อโบราณที่แบบ จบเลยจบที่เนื้อหาความเก่านะครับ เนื้อยังกับหลวงพ่อเงินเลยนะครับ FC นะเนื้อยังกับหลวงพ่อเงินเลย นี่นะฮะ หล่อโบราณ เจ้าของบอกเป็นหลวงพ่อพุ่มหลวงพ่อพุ่มนะแม่หลวงพ่อพุ่ม <laughs> หลวงพ่อพุ่มนะฮะนี่ เนื้อยังหลวงพ่อเงินเลยเก่ามากนะอย่างกับพระช่วงก่อนปี 2500 เลยนะครับเนี่ยแล้วดูช่อนี่ฮะ ช่ออย่างกับพิมพ์นิยมเลย นะฮะ เป็นพระหล่อโบราณนะครับหล่อโบราณนะครับ นี่เอาเท่าไหร่กันดีล่ะครับหล่อโบราณไม่ทราบที่เนี่ย นะ ซื้อฟิสมาซะด้วยนะ เอาเป็นว่าขออนุญาตเปิดที่ 4,000 บาทแล้วกันนะ FC นะฮะดูชอบซื้อใช้ใจจบเลยนะเปิด 4,000 บาทนะ มีราคาในใจก็ทักทายกันมานะครับ FC นะฮะ ถัดมานะครับเป็นเครื่องราง นะครับโอ้โหเก่ามากนะ FC นี่ดูขยายให้ดูกันแบบ ไม่ต้องมีกักเลยลักแดง นี่นะสภาพใช้นะลักแดงนะลักนี่เป็นสะเก็ดสะเก็ดนะดูเชือกดูอะไรเนี่ยนะฮะ เนี่ย นะเก่าแน่นะครับเก่าแน่ นะครับ มันจะเป็น100 ปีอย่างเงี้ยนะฮะเก่า100 ปีนะครับลักแดง นะครับเนี่ย นะฮะเขาเรียกอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะเขย่ามีนะ มีปักแป๊กปักแป๊กอยู่ข้างในนะเนี่ย มีแป๊ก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 อยู่ข้างในนะเหมือนก็จะมีกิ่งเลยอ่ะโอ้โหเนี่ยชอบตรงไหนดูขี้ยุงนะ ขี้ยุงเกาะเก่าเก็บนะเก่าจริงใช้จัดใช้จริงนะ ยืนต่อตั้งนานกว่าจะได้นะตีไหนตีหลวงปู่เอี่ยมอะไรพวกนี้ป่ะนะหมากทุยอะไรพวกนี้ป่ะนะครับผม ไม่รู้เหมือนกันนะ เอี่ยม อะไรพวกนี้นะเก่าจัดเก่าจริง นะครับ ขออนุญาตเปิดที่ 6,000 บาทนะครับ 6,000 บาทนะครับ หมากอันเนี้ยจะไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะฮะคนอาจจะเรียกแบบ หัวใจไก่อะไรพวกเนี้ยนะ เนี่ย ภาพใช้นะแต่ผมว่าแท้ดูง่ายนะส่วนตัวผมนะ แต่ราคานี้ก็ขออนุญาตแบบขายจบเลยนะไม่ต้องการันตีไม่ต้องรับประกันกันนะทุกรายการวันนี้ทุกรายการนะ ซื้อกันง่ายขายกันจบไม่ต้องมีการันตีกันนะครับ FC นะถ้าการันตีกันก็ต้องอีกราคาหนึ่งนะครับ FC นะต้องการให้การันตีก็การันตีได้นะครับ อันนี้ผมก็ขออนุญาตนะเปิดของเก่าๆนี้ขออนุญาตเปิดที่ 6,000 บาทแล้วกันนะครับ FC นะ 6,000 บาทนะครับ <coughs> ถัดมานะครับหลวงพ่อเดิมนะฮะโอ้โหเก่าได้ใจนะ รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมเนื้ออัปปาก้านะครับนี่ฮะดูตรงนี้ก่อนเลยนะฮะ เขาบอกว่า เนี่ยมีเนื้อเกินถ้ามีเนื้อเกินก็ต้องตีไว้เนี่ย แบบ B C D อะไรแบบเงี้ย B C D E อะไรเงี้ยนะครับเนี่ยแต่ไม่ใช่พิมพ์ A นะถ้ามีเนื้อเกินหนาๆตรงนี้นะครับผม พระเก่ามากนะเป็นอัปปาก้านะครับผมเนื้ออัปปาก้าสภาพไม่ค่อยสวยหรอกช้ำๆนะฮะ นี่นะฮะ แต่ได้ความเป็นเนื้ออัปปาก้านะดูสนิมนะ FC สนิมอัปปาก้าสนิมแดงเนี่ยนะฮะ นี่นะครับ รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับนี่ นะฮะ จี๊ดจี๊ดเลยนะ จี๊ดเลยนะครับ FC นะครับรูปเหมือนปั๊มนะเป็นพระปั๊มนะครับผมและนี่ดูใต้ฐาน นี่รอยจานนะยันเหมือนยันพุทธซ้อนเนี่ยนะครับ นี่ นะฮะ รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะไม่แน่ใจว่าพิมพ์อะไรนะเขามี A B C D E นะฮะ แต่อันนี้ก็ น่าจะไม่ใช่ A นะเพราะว่ามีเนื้อเกิน นะฮะเนื้อเกินนะครับผมมันจะเป็น B C D E อะไรประมาณนี้นะครับ FC นะฮะ เอาเป็นว่าขออนุญาตเปิดที่ 6,000 บาทแล้วกันนะฮะ นี่ถ้าสวยต้องเปิดก็หลักหมื่นนะ ไม่สวยก็ขออนุญาตเปิดที่ 6,000 บาทนะครับ FC นะซื้อกันง่ายขายกันจบเลยนะครับซื้อกันง่ายขายจบนะครับผมราคานี้นะครับ 6,000 บาทนะครับ ถัดมานะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าประภามณฑลรัศมีนะ สำริดแดงนะโอ้โห รักมากองค์นี้นะครับ รักมากเลยชอบมากเลยนะครับผม นี่มีจานนะฮะ หล่อโบราณแบบ นะ เห็นแล้วต้องบอกว่าจี๊ดโดนใจนะครับ FC ความเก่านี่ถึงยุคหลวงปู่สุขแน่นอน นะครับแบบนี้นะฮะความเก่าถึงยุคหลวงปู่สุขแน่นอนนะครับ นี่ นะฮะ หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะจังหวัดชัยนาทนะครับเนี่ยพิมพ์ประภามณฑล ข้างรัศมีนะ เนื้ออย่างนี้ไม่ใช่เจอเนื้อแห้งๆเก่าๆสำริดแดงเนี่ยออกหรือว่าบางคนอาจจะเรียกทองแดงเถื่อนอย่างเงี้ยไม่ได้เจอกันง่ายๆนะ FC นะครับบอกได้เลยนะครับ เนี่ย องค์นี้ขออนุญาตเปิดที่ 8,000 บาทนะครับ FC นะ 8,000 บาทอันนี้ซื้อมาแรงพอสมควรเลยนะหลวงปู่สงฆ์นี้ 8,000 บาทนะครับนี่ซื้อมาคู่กันกับองค์นี้นะคู่กันนะ คู่กันนะครับอันนี้เขาก็บอกว่าเป็นลูกสะกดสำริดนะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะเนี่ย FC เคยเห็นไหม ลูกสะกดแบบนี้นะอันนี้ผมเพิ่งเห็นครั้งแรกนะนี่ก็ถือว่าหนึ่งในสยามเลยปกติเราจะเห็นเป็น ถ้าเป็นลูกสะกดหลวงปู่สุขนะเป็นลูกเล็กๆใช่ป่ะ เป็นลูกเล็กแล้วก็มีจานมั่งไม่มีจานมั่งแล้วก็นั่นแหละ เนี่ยนะสำริดแต่ลูกใหญ่เนี่ยผมเพิ่งเห็นลูกแรก นะครับผมเพิ่งเห็นลูกแรกแล้วดูดิเอาแค่ความเก่าเนี่ยนะครับ FC นะ เอาแค่ความเก่าเนี่ยขยายดูความเป็นสำริดเนี่ย สำริดนะฮะสำริดแน่นๆเน้นๆเลยนะเนี่ยฮะ สำริดหรือคนอาจจะเรียกออกสำริดขันลงหินอะไรประมาณนี้นะครับ FC นะเนี่ยมีรอยเขาคล้องใช้นะเนี่ยนี่ดึงออกจาก เรียกว่าเหมือนเชือกอะไรเงี้ยเนี่ย นะ สุดเลยนะครับ FC สุดจัดนะลูกนี้แบบ นะเจอคนที่ชอบสะสมแบบของโบราณเครื่องรางอะไรนี่แบบ นะ ผมเห็นเนี่ยเพราะว่าเราเคยแบบ เคยเจอไงเป็นลูกสะกดหลวงสุขแต่ลูกเล็กจะเป็นลูกเล็กกว่านี้นะครับผมแล้ว รูปทรงอะไรต่างๆนี่เหมือนกันเลยนะครับแต่นี้เขาเป็น ลูกใหญ่นะสำริดนะอันนี้เนี่ยแทบจะถอดมาจากเอวเขาเลยเนี่ยรอยของใช้นะ สนิมแบบ โดนใจนะครับ FC นะฮะ ขออนุญาตเปิดที่ 8,000 บาทแล้วกันนะมาด้วยกันนะคู่นี้นะครับผมเนี่ยฮะ เนี่ย เจ้าของก็เรียกว่า พอมีหลวงปู่สุขแต่ว่าโดนใจเนี่ยคือ สองรายการนี้นะครับผม สองรายการนี้นะฮะ สุดจี๊ดนะบอกได้เลยว่าสุดจี๊ดมากๆเนี่ย นะฮะ ครบหรือยังนะฮะวันนี้ก็มีมาให้ชมกันเพลินๆ9รายการนะครับ FC นะฮะ เนี่ยอันนี้ก็แบบชอบประทับใจจริงๆนะเนื้อนี้ไม่ใช่จะเจอกันไม่ได้จะหากันง่ายๆนะ FC นะฮะเนื้อนี้นะครับผม เนี่ย นะฮะ พิมพ์ขี้ตาสามชายบางคานนะกรุวัดขวางออกกรุวัดขวางนะครับผม นะฮะ ก็ ทักมาได้ขอดูรูปได้ทุกรายการเลยนะครับ FC นะแล้วก็เดี๋ยวนั่นกันนะครับ พระก็น่าจะส่งให้ได้ประมาณผมไม่แน่ใจพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะก็ส่งให้ได้พรุ่งนี้แหละนะครับเดี๋ยวท่านนั้นก็ผ่าน ไปรษณีย์ที่นครสวรรค์เดี๋ยวก็ส่งให้นะครับ FC นะครับประมาณนี้นะครับผม FC เป็นไงบ้างครับถูกหวยกันไหมนะครับผม <laughs> ถูกหวยกันไหม <laughs> ว่าหวยออกวันที่อะไร วันที่2หรือเปล่านะผมก็ลืมๆเลยนะครับวันนั้นก็ มีคลิปนึงอวยพรไปนะคือคลิปทำแต่วันที่1แต่ว่าลงที่3เพราะอะไร วันที่2นะคือมีทั้งบอล มีหวยออกนะก็ไม่อยากจะลงนะไม่อยากไปรบกวนนะครับ FC นะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวถ้ามีพระก็เนี่ยทำกันยาวๆนะอาจจะ ทำคลิป สไตล์ผมเดิมๆอ่ะนะทำวันเว้นวันหรือ2วันอาจจะเว้นไปอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามีคลิปถ้ามีพระทุกวันก็ลงทุกวันนะครับแต่ก็พยายามจะขยันมากขึ้นนะครับ FC พยายามจะขยันมากขึ้นนะครับแต่ก็ด้วยร่างกายนะผมบอกตรงเลยที่นั่นไปเนี่ยก็เพราะร่างกายแหละนะบางทีมันทรุดโทรมไปนะผมทำงานหนักนะครับผมเลยเห็นพรรคพวกในวงการนี่ก็โอ้โห แบบเขาเรียกว่านานกันไปเยอะนะเสียชีวิตกันไปเยอะนะครับเกี่ยวกับเรื่องโรคเกี่ยวกับการพักผ่อนน้อยอะไรประมาณเนี้ยนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 นะครับหรือ add ไลน์ก็ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับหรือ add ไลน์ที่ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ใต้คลิป หรือ add ไลน์ที่สแกน QR Code หน้าปกคลิปหลังคลิปได้เลยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา FC เพื่อนไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยกันทุกท่านเลยนะครับผม สวัสดีครับ